โอเค
ขออนุญาตถามคุณยายก่อนเลยค่ะนำหญิงยอด
นำหญิง
เยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีใจที่สุดในชีวิตนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัล
ค่ะ
เป็นนักแสดง คนใหม่ที่เข้ามาในวงการนี้แล้วก็ไม่เคยเล่นหนังมืด
ความรู้สึกตอนที่ได้ยินประกาศชื่อเราอะค่ะตอนนั้น
เป็นยังไงบ้างคุณยาย
มันตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
จะเป็นลม
จะเป็นลม ก่อนที่จะมาค่ะเราไอ้นี่ไหมว่าแบบ เราจะได้รางวัลนี้
วันนี้จะเป็นรางวัลของยาย
ก็ คิดอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็เห็นมีนักแสดง คนอื่นส่งมาเยอะ ก็เลยคิดว่าถ้าใครได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าได้เข้าชิง แต่วันนี้พอเป็นตัว เองก็ ดีใจดีใจมาก
นำชายของเรา เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจดีใจแหละดีใจเพราะว่า จริงๆผมว่า มันเป็นหนังเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆไม่เคยมางานสุพรรณหงส์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นงานเรื่องแรกแล้วก็พอมันเป็นงานที่เรา ผูกพันกับมันมากเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับเรามากทุกครั้งที่มันมีอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เราก็จะดีใจเป็นพิเศษ
เรียกได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าบิวกิ้นก็คือเป็นเรื่องแรกก็ได้เลย
เล่นเรื่องแรกเข้าเรื่องแรกก็ได้เลย
ผมว่า ผมมองเป็น หนังมากกว่าหมายถึงว่าจริงๆตัวหนังมันประสบความสำเร็จแล้วผมว่าผมโชคดีที่ผมแบบ มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมว่า มันมีทีมอีกเยอะหรือว่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาแล้วพอผมเข้ามาปุ๊บเราดันได้มาเจอกับ ทีมงานที่เขาเก่งๆแล้วก็มีความสามารถแล้วก็ทำงานด้วยกันและ happy ด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนว่ามันแบบติ๊กถูกหลายๆข้อมันเลยผมว่าแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันก็ ถูก ตีแผ่ออกมาในงานเนี่ยคนก็ดูก็จะเห็นว่าเหมือนว่ามันถูกทำออกมาด้วยมวลแบบไหน
บิวกิ้นเคยคิดมาก่อนไหมว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้
ไม่เคยเลยครับ
พอเล่นเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จแบบอย่างรวดเร็วเลย
ก็ ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดแล้วก็จริงๆตั้งแต่ตอนทำหนังเรื่องนี้ก็ ถ่ายเสร็จก็รู้สึกแค่ ได้ถ่ายด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันผมว่า มันก็เป็นความโชคดีมากๆครับ
เรามองว่าอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้มาอยู่ในมือ
ผมว่าอย่างที่บอกผมว่าทำ หนังเรื่องหนึ่งมันเป็นเหมือนกับ งานกลุ่มครับซึ่งหมายว่าต่อให้มันจะมีรางวัลหลายๆภาคส่วนอะไรเงี้ยแต่ผมพูดในฐานะนักแสดงแล้วกันผมว่า ทุกอย่างมันคอนเนคกันหมายว่าการแสดงที่ดีมันเกิดขึ้นจาก ผู้กำกับที่ดีบทที่ดี ทีม art ที่ดีการถ่ายทำการเล่าเรื่องการตัดต่อที่ดีทุกอย่างมันส่งเสริมให้ตัวละครมันมีชีวิตแล้วมันก็ส่งเสริมให้สุดท้ายแล้วปลายทางการแสดงมันก็เป็นผลงานของการทำงานร่วมกันของทุกคนด้วยเนี่ยผมว่าผม ถ้าผมไปเล่นเรื่องอื่นผมคงไม่มีโอกาสได้ถ้าไม่ได้ทำงานกับทีมงานนี้กับเรื่องนี้กับคนเหล่านี้
แล้วคุณยายล่ะคะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้คะคุณยาย
ก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องของหนัง เรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันเป็น หนัง เป็นครอบครัวแล้วก็ สั่งสอนหลายๆอย่างให้คนได้รับรู้ แล้วเวลาไปต่างประเทศจะมีคนถาม คนมาถามว่า อาม่ารู้ไหมหนังเรื่องนี้ทำให้ผมเนี่ยรู้ว่าคุณแม่ผมเนี่ย จะต้อง
มีคนแอบฟัง
ทานอาหารแบบไหนที่อยู่ไอ้ที่เก็บในตู้เย็นมันใช้ไม่ได้
อ่า
เออ
เพราะจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
อืม
เป็นสอนหลายอย่าง
คุณเอ้ย
แล้วก็ได้
โมเมนต์
หลานน่ารักคนหนึ่ง
เออ
ก็
เออ
ดี
อ๋อ คุณยายรักหนังเรื่องนี้ขนาดไหนคะ
รักค่ะเพราะว่า เราได้เป็นอาม่าของ คนที่ ทั้งในต่างประเทศทั้งใน ประเทศไทยทุกคนรักเรา เราก็ดีใจค่ะที่เราได้มาเล่นหนังเรื่องนี้เรามีลูกมีหลานได้
อ่า
แล้วก็ทำงานกับผู้กำกับก็มีความสุข ก็เหมือนกับทำกับครอบครัวทุกคนรักเราแล้วทุกคนดูแลเรา โดยเฉพาะ
ค่ะคนสำคัญของเรา
ผู้กำกับผู้กำกับ
ค่ะความรู้สึกค่ะวันนี้9รางวัลเลยที่คว้าไป
กวาดฉ่ำเลยนะ
กวาดฉ่ำ
ก็จริงๆก็เป็นตัวแทนของทีมงานและนักแสดงทั้งหมดเลยครับผมถือว่าก็ เก้าก็แบ่งออกมาได้ต้องแบ่งเป็น100 ชิ้นเลยครับก็ได้ทุกคนเลยครับก็ดีใจมากแล้วก็ ผมรู้สึกผมก็โชคดีมากไม่ใช่แค่นักแสดงโชคดีคือผม คือตอนที่เลือกนักแสดงเนี่ยมันก็เลือกเพราะเรารู้สึกว่าเรา connect กับเขาโดยที่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่า ทำงานกับเขาแล้วมันจะเป็นยังไงแค่รู้สึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้ว connect กันอะไรเงี้ยในฐานะแบบเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ
คุณยายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถึงวันเนี้ยในตลอด แล้วไอ้ sense วันนั้นนะมันเหมือนมันถูกอะเพราะว่าในตลอดเส้นทางที่เราเดินมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานเวลาเจอปัญหาเวลาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเรามองเขาเราก็รู้ว่า เขาแบบเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็ดีใจที่รางวัลนี้เป็นของทุกคนแล้วก็ดีใจที่คนดูทุกคนรู้สึกจริงๆอย่างนี้แล้วก็ มอบรางวัลนี้ให้พวกเรา
หนังเรื่องนี้ค่ะการว่าสร้างประวัติศาสตร์ในหลายๆด้านให้กับวงการภาพยนตร์เราในฐานะที่เป็นผู้กำกับเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกว่าดีใจครับแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่มันอาจผมก็เหมือนเป็นแค่คนคนหนึ่งอ่ะในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นข้อต่อหนึ่งที่ต่ออาจจะได้ต่อทุกคนเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วมันก็เหมือนว่ามันก็เหมือนไม่ค่อยจริงเหมือนกันนะเหมือนว่าหนังเรื่องแรกแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วมันกลายเป็นเหมือนหนังที่ทุกคนแบบรู้สึกว่ามันเป็นหนังของเขาอ่ะไม่ใช่แค่ในประเทศนี้แต่เหมือนแบบประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ผมไม่กล้ารับคำชมทั้งหมดเป็นของผมหรอกเพราะว่าผมรู้มันไม่ใช่ของผมอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่าโอเคช่วงเวลาที่ดีเนี้ยมันมามันก็จะผ่านไปอะไรเงี้ยแต่ก็ดีที่เราได้ใช้เวลานี้ด้วยกัน
ความสำเร็จนี้เราเคยคิดไหมว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
ไม่เคยครับมันยากเกินกว่าจะคิดได้ครับ
ความกดดันล่ะคะ พอสำเร็จขนาดเนี้ยเรื่องต่อไปมันสร้างความกดดันให้เรายังไงบ้างคะ
ก็กดดันนะคือตอนแรกผมรู้สึกผมจะไม่กดดันนะตอนนี้มันก็เริ่มกดดันอะไรเงี้ยแต่
อ่า ค่ะ
ก็เป็นความกดดันที่เราก็จะเอามาใช้ทำการบ้านให้เยอะขึ้นนะครับ คือความกดดันที่เราต้องให้มันดีขึ้นแต่เราคงคาดไม่ได้คาดเดาไม่ได้หรอกว่า feedback มันจะเป็นไงมันจะดังไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะเก่งกว่านี้ได้เพราะแรงกดดันนี้ครับ
อยากขอบคุณอะไรบ้างที่นำพาหนังเรื่องนี้มาให้ประสบความสำเร็จ
จริงๆก็ผมเอาจริงก็เหมือนที่ขอบคุณเวทีเลยคือผมก็อยากขอบคุณGDH ครับขอบคุณพี่จีน่าผู้บริหารขอบคุณพี่เจพี่วันที่เอาโปรเจกต์เนี้ยมาให้เชื่อผมทำโปรเจกต์นี้ได้ขอบคุณพี่เป็ดแล้วก็ครอบครัวพี่เป็ดที่ เลี้ยงดูพี่เป็ดให้กลายเป็นคนที่สามารถสร้างเรื่องราวและเก่งและเป็นคนดีได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็สอนผมด้วยนะครับคนเขียนบทแล้วก็ทีมงานทุกท่านทีมโปรโมททีม marketing ทีม BD แล้วก็แน่นอนนักแสดง สองคนนี้ที่เป็นเหมือนครอบครัวผมอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมก็อยากขอบคุณอาม่าผมนะ
อ่า
เพราะยังไม่เคยขอบคุณอาม่า
ค่ะ
แบบ จริงๆต่อหน้าสื่อเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราเก็บไว้คุยกันที่บ้านอะไรเงี้ย แต่ก็ขอบคุณอาม่าจริงๆแล้วก็ ถ้าไม่มีอาม่าผมก็ไม่มีทางทำหนังเรื่องนี้ได้แล้วก็ครอบครัวของผมทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องสาว
บิวกิ้นกับคุณยายล่ะคะอยากฝากทิ้งท้ายอะไรไหมกับหนังเรื่องนี้กับความรักทั้งหมดที่มีให้กับหนังเรื่องนี้
ยายก่อน ผมว่าจริงๆแล้ว การได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเนี่ยผมว่าอย่างที่ ผมว่ามันเป็น หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของผมเลยเพราะว่าตั้งแต่ผมทำงานมาอะไรเงี้ยมันมีความประทับใจตั้งแต่ การที่ เตรียมตัวก่อนที่จะเข้ามาทำการที่แบบเส้นทางการแบบก่อนจะเข้ามา เล่นการ pre-production หรือแม้กระทั่งช่วงการถ่ายทำได้มาเจอทีมงานที่น่ารักมากมายได้มารู้จักกับพี่พัฒน์ได้มา มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันพอหนังจบหนังออนไปแล้วพอมันออกไปมันได้ไปสร้างคุณค่าอะไรกับคนมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีคุณค่ามันสร้างคุณค่าผมรู้สึกว่า มันมีแต่เรื่องดีๆไปหมดเลยหมายถึงว่าพอมองย้อนกลับไปอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่สิ่งนี้มันก็มีคุณค่ากับคนดู เหมือนกัน
คุณยายนะคะ
ก็เหมือนกับที่บิวกิ้นพูดนะคะ ว่าเข้ามาตอนแรกเจอหน้าบิวกิ้นครั้งแรกพูดกันถาม ยายรู้จักบิวกิ้นไหม
อ่ะ
ไม่รู้จัก ซึ่งทุกคนก็งงคุณยายมันไม่รู้จัก
ซึ่งตอนนั้นโคตรดีใจเลยที่ยายไม่รู้จักอะ
เพราะว่า คือเราอายุมันห่างกันเยอะแล้วก็ไม่เคยฟังเพลงเขา
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไปถามลูกบอกว่า บิวกิ้นเป็นใคร บอกโอ้ยแม่นี่ ทำไมไม่รู้จักบิวกิ้นก็เลย
แต่ผมรู้จักยายก่อน
อ่า
เพราะว่าพอตอนหลังพอไป เวิร์กช็อปด้วยกัน
ไม่ผมรู้เลยยายชอบไปรำอยู่ที่สวน รู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเจอกันแหละ
ไปตามกันตอนนั้นเลย
รู้ตามติดตามยายอยู่แล้ว
คุณยาย
รู้
เขาก็
ดูนะ
ยายชอบรำใช่ไหมล่ะ รู้
เขาเป็นหลานที่น่ารักค่ะ
ค่ะ
คอยบางทีเราเหนื่อยแล้วกันทั้งคู่แล้วก็ ให้กำลังใจกันแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยจะ คอยสอนกันตลอด
ค่ะ
บางที ยายสู้นะ ยายเหนื่อยไหมอะไรแล้วก็คอยถามคอยดูแลกันตลอด มันเป็นกองถ่ายที่ ยายไม่คิดว่ามันเป็นกองถ่าย
ค่ะ
คิดว่าเป็นครอบครัว อยู่กับครอบครัวมีความสุข
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอ insert นิดนึงนะคะ
ขอมองตรงนิดนึง
ทุกคนมีเสือสามคน คุณยายชูรางวัลไว้
insert แป๊บนึงนะแม่ insert แป๊บนึง